กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ท่านผู้ชมครับดูรูปนี้นะครับ ดูรูปนี้ ชัดเจนนะครับว่าเป็นใคร คนยกมือไหว้อย่างอ่อนน้อมถ่อมตน คือคุณแรมโบ้อีสาน ยกมือไหว้ถ่อมตนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีซึ่งมาจากการยึดอำนาจรัฐประหาร ผมเขียนกลอนสั้นๆครับ เป็นลางสังหรณ์ ใกล้ตอนอวสาน แรมโบ้อีกไม่นาน จะคลานตามสิระปารีณาสาธุ เป็นลางสังหรณ์ ใกล้ตอนอวสาน แรมโบ้อีกไม่นาน จะคลานตามสิระปารีณา ครับ คุณสิระเจนจาคะไปแล้วนะครับตามด้วยติดติดคุณปารีณา ไกรคุปครับ ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาวินิจฉัยตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องที่จะเกิดขึ้นตามมาคลานตามมา มีคนไปร้องต่อปปช. มีคนไปร้องต่อกกต.และมีคนไปร้องต่อคณะกรรมาธิการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของสภาผู้แทนราษฎร ร้องต่อพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวท ให้พิจารณาสืบสวนสอบสวนกรณีคุณแรมโบ้อีสาน มีคลิปพูดจากับคุณจุลีพร สินธุไพร มีเงิน15 ล้านมีเงิน100 ล้านกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งและกระทำการผิดในตำแหน่งหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทว่าเรื่องนี้หมูหมูครับเพียงแต่เอาตีนเขี่ยเอาเท้าเขี่ยเฉยๆก็เสร็จเรียบร้อยเพราะว่าเจ้าตัวรับสารภาพว่าเป็นคลิปเสียงของตัวเอง ผมไม่ได้มาซ้ำเติมนะครับแต่ผมมาพูดว่า นักการเมืองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใด มาลงสนามการเมืองต้องมือสะอาดครับต้องสุจริต ทุจริตเนี่ยมาเป็นผู้แทนราษฎรไม่ได้ คุณแรมโบ้ แน่นอนที่สุดครับ ตั้งแต่ย่าโมแล้วนะครับไปถอนคำสาบานไปสาบานไว้แล้วก็ไปถอน มาจงรักภักดีกับคุณประยุทธ์แม่จะกลืนจะกินเลียแข้งเลียขาบางทีเลียถึงลูกกระโปก <laughs> โทษนะครับ คนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาเกลียดเขาชังเขาเกลียดคุณแรมโบ้จริงๆสมัยก่อนคุณแรมโบ้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยร่วมกับขบวนการประชาธิปไตยอย่างเด่นชัด ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศนะกลับมากลับเปลี่ยนจุดยืนจากหน้ามือเป็นหลังตีนนะครับคนถึงเกลียดคุณแรมโบ้เกลียดมากจริงๆครับไม่เคยเห็นใครที่จะทำตนที่มันทำให้คนเกลียดจริงๆพร้อมๆกันได้ทั้งประเทศเหมือนคุณแรมโบ้พฤติกรรมต่างๆจากการร้องเรียนต่อองค์กรต่างๆหลายองค์กรนะครับผมว่าอีกไม่นานคุณแรมโบ้ คงจะมีจุดจบอวสานคล้ายๆหรือเหมือนกับคุณสิระคุณปารีณาไกรคุปต์อย่างแน่นอน ไปที่ชอบที่ชอบเถอะครับถ้าเป็นคนไม่สุจริตก็ไปอยู่กับคนทุจริตแต่ถูกต้องแล้วอย่ามาแสดงตนโอ้อวดวางก้ามจะจัดการปัญหาต่างๆของประเทศคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยผมพูดหลายครั้งว่าไปเชื่อใจอะไรกับแรมโบ้ครับ หรือว่าคุณคิด ว่าคุณแรมโบ้คุณจะไม่อุ้มต่อไปแล้วแต่ความผิดหรือจะอุ้มก็เรื่องของคุณครับ เขายังงงว่าคุณประยุทธ์หมดคนใช้ไปแล้วหรือทำรัฐประหารเสี่ยงชีวิตมาแทบตายแต่มาอุ้มคนอย่างคุณแรมโบ้ครับมันก็สมประโยชน์ซึ่งกันและกันหรือเปล่าผมขอไม่ให้คุณแรมโบ้ตายคนเดียวนะครับสาธุครับดึงประยุทธ์จันทร์โอชาตกนรกหมกไหม้ไปด้วยกันครับเพราะคุณทำร้ายประชาธิปไตยชาติบ้านเมืองพาชาติบ้านเมืองถอยหลังเข้าคลองไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนใดซึ่งคนเกลียดและบริหารชาติบ้านเมืองแบบถอยหลังเข้าคลอง ทำได้เหมือนคุณประยุทธ์จันทร์โอชาไปเถอะครับแรมโบ้เป็นศพต่อไป <laughs> ขอบคุณครับ